สวัสดีครับ อยู่กับเราถูไถ ไบเกอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันในงาน The New High Experience ที่ไทย Honda ได้จัดกิจกรรมขึ้น ชวนคนรุ่นใหม่มีสไตล์ มาสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive ไปกับจักรยานยนต์ New Honda Giorno Plus ที่ยกความ New High มาให้สัมผัสถึงใจกลางสยาม นำทัพโดย สาม พรีเซนเตอร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ วี วิโอเลต วอเทีย และเจฟ ซาเตอร์ ในวันเสาร์ที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ที่สยามสแควร์บล็อกและสยามสแควร์ซอย สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศในงานกันว่ามีอะไรบ้าง
ก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา Honda ได้เปิดตัว Giorno Plus นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาพรีวิวรถแบบคร่าวๆก่อนนะครับฉบับออกทริปกันเต็มๆอีกคลิปหนึ่งนะครับรูปลักษณ์ภายนอกที่แบบเด่นๆเลยก็นี่เลยไฟหน้านะครับไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันส่วนไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นี่อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวของเขานะนี่เรามาดูข้างๆนะครับข้างๆนี่ก็ถือว่าโดดเด่นสิ่งที่ผมชอบคือ U-Box U-Box เนี่ยความจุ สามสิบ ลิตรนะครับใส่พวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือว่าของจุกจิกอะได้เยอะมากๆเลยด้านใน U-Box ก็จะมีเป็นบล็อกถอดหัวเทียนให้ด้วยเผื่อรถมีปัญหาหรือว่าเปลี่ยนหรือว่าหัวเทียนบอดเราก็สามารถถอดหัวเทียนเปลี่ยนหัวเทียนด้วยตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี oil coolant นะครับต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำบล็อกเดียวกับตัว Lead เลย Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นเครื่อง eSP+ สี่ วาล์วเรียบร้อยแล้วนะ Giorno นะครับ keyless ตั้งแต่รุ่นแรกเลยรุ่นล่างเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูโซนรถแต่งกันดีกว่า
และโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของแต่งของ เอช ทู ซี นะครับ เราสามารถเลือกแต่งเลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งไปแต่งรถเราได้เลยนะ ซึ่งของแต่งตรงนี้คือเยอะมากๆเลย และภายในงานในสยามซอย สอง เขาก็จะมีรถแต่ง New Honda Giorno Plus สี่สิบ คันจาก สี่สิบ สำนักแต่งชั้นนำของเมืองไทยที่มีหลากหลายสไตล์แต่งได้สวยโดนใจทุกคันเลยนะครับ รถแต่ละคันนะครับคือแต่งไม่เหมือนกันเลย คนละสไตล์ฉีกกันเลย ผมรู้สึกว่า New Giorno Plus เนี่ยมันสามารถแต่งได้หลายสไตล์มากๆ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน อย่างคันนี้นะ เป็นธีมสีขาวฟ้าซึ่งดูสบายตามากๆนะ แล้วก็ค่อนข้างสวยแปลกตาดีนะ ตัวนี้น่าจะเป็น Rack เอช ทู ซี ที่สามารถพับเก็บได้ด้วยนี่อยู่ด้านหน้ารถมันสามารถหมุนน็อตแล้วก็กางออกมามัดเต็นท์หรือว่ามัดสัมภาระได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถอีกคันหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับในการตกแต่งของเขา คันนี้นะครับ ออกโทนครีมเขียวที่แต่งค่อนข้างแบบโดนใจนิดนึง ด้วยที่ยางเป็นยางกึ่งวิบากด้วยนะ ผมไปส่องดูนะครับ เป็นของ Pirelli เลยนะ ก็มีติดปี๊บท้ายนะครับ มีติดไฟสปอตไลท์ด้วย แถมมีมี rack ด้านหน้าที่พับได้นะครับ และด้านหลังก็จะมี rack คาดโครงรถด้วยนะทำให้รู้สึกว่ามันดุดันมากยิ่งขึ้น แถมเบาะก็เป็นเบาะแต่งที่ทำให้ ดูลงตัวกับเข้ากับรถมากๆเลยนะครับ ถ้าผมมีรถนะ ผมก็จะแต่งประมาณนี้แหละ เออ มันสวยดี แล้วมันสามารถแพ็คของหรือ turn ของได้ค่อนข้างเยอะด้วย
ไม่รู้ว่าทุกคนชอบสีไหนกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะ สีฟ้า แล้วก็มีสีขาว สีขาวแต่ไม่ไม่ไม่เชิงสีขาวมุกนะครับ สีฟ้าก็จะเป็น ประมาณพาสเทล แต่เป็นพาสเทลที่เข้มกว่าพาสเทล <laughs> สีดำมันก็ไม่เชิงสีดำมันจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ไม่ใช่ดำจ๋าดำสนิท อันนี้ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็สีเหลือง ถ้าคอลเลกชันสีที่ผมคิดว่าโดดเด่นที่สุดก็จะเป็นสีเหลืองนี่แหละ สวยมากเลย เหลืองแดง ที่ผมชอบนี่เลยนี่ช่องเก็บสัมภาระนะครับ แบบใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่อลังการมโหฬารจริงๆนะครับ รู้สึกว่าแบบพอๆกับ Forza เลยนะ หรืออาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำนี่ข้างในนะครับนี่มือเข้าไปลึกมากใส่ขวดน้ำได้นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นบากนะครับที่เอาไว้แบบวางมือถืออะไรได้ด้วยนะเออมือถือไม่ขยับไม่เคลื่อน แล้วเขาก็มี ยู เอส บี charger ให้ด้วยนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ไม่ใช่ Type C นะ ก็สะดวกนะครับในการเดินทางไกลด้วยนะครับ สบาย ขี่ไกลๆสบายชาร์จแบตไปด้วยอะไรอย่างงี้
และบริเวณที่เราอยู่ก็คือโซน Exclusive ที่เราจะได้ใกล้ชิดกับพรีเซนเตอร์ทั้ง สาม และก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดช่วงเย็นมีฝนตกลงมาในงาน ทำให้ทีมงานต้องเปลี่ยนแปลงกำหนดการ และย้ายสถานที่เล่นคอนเสิร์ตมาใกล้ชิดกับคนดูมากกว่าเดิมกลางลานสยามซอยสอง
ฝนตกครับทุกคนวันนี้
ช่วยกันร้องไปด้วยได้ไหมครับ ณเดชน์ คูกิมิยะ สวัสดีครับนี่คือสามพรีเซนเตอร์ของ New Honda Giorno Plus นะฮะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ว่าทั้งสามคนก็ยังคงเต็มที่รอที่จะออกมาเจอทุกคนมาเป็นชั่วโมงแล้วจริงๆนะฮะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เราครั้งที่แล้วมานะฮะผมก็ฝนตกอีกนะฮะอย่างสีฟ้าวันนี้ก็ ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีร่วมกันนะฮะ
เรามาลองดูเป็นแบบ very very acoustic แบบไม่เคยซ้อมที่ไหนที่นี่ที่เดียวกับ Honda Giorno Plus ค่ะ เราเราเตรียมเพลงมาไม่เยอะนะคะ เนื่องจาก accident นี้ ที่ผ่านมา ฉันพบแต่รักที่ทำให้เสียใจ ฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า ตั้งแต่ไม่เธอ น่ารักที่สุดเลย ไปต่อ ไปต่อ เข้าใจแล้ว ความรักฉันมีความสุข ได้พบกันนานๆ เธอ เข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไร